สนับสนุนโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย น้อยสุนิษาแสงระวีจะพาคุณผู้ชมไปสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้จากการจักสานทางปาล์มที่อ่าวลึกกระบี่ครับ
ปาล์มน้ำมันเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญชนิดหนึ่งที่เหมาะสมกับสภาพอากาศร้อนชื้น ดังนั้นปาล์มน้ำมันจึงเจริญเติบโตได้ดีในภาคใต้ของประเทศ บริเวณพื้นที่ที่ปลูกมากที่สุดคือจังหวัดกระบี่ แต่ก่อนที่จะมีการตัดปาล์มของชาวสวน ก็ต้องตัดทางปาล์มทิ้ง ปล่อยเป็นขยะเป็นปุ๋ยไว้ในสวนค่ะ แต่วันนี้ชาวบ้านกลุ่มนี้เขาคิดค้นนำทางปาล์มมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ ได้เป็นที่แรกของไทย และพร้อมนำออกจำหน่ายแล้วค่ะ สร้างงานสร้างอาชีพวันนี้น้อยพาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งกลุ่มชาวบ้าน ที่มีการรวมตัวกันนำสิ่งของที่ไม่มีค่าของพืชเศรษฐกิจที่ปลูกกันเป็นจำนวนมากนำมาเพิ่มมูลค่า ซึ่งในอนาคตจะสามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้เป็นอย่างดีค่ะ ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปยังศูนย์การเรียนรู้การแปรรูปผลิตภัณฑ์จักสานจากทางปาล์มบ้านคีรีวงศ์ตำบลอ่าวลึกน้อยอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ได้พูดคุยกับคุณชัยยุทธทิพยุทธที่เป็นผู้คิดค้นนำทางปาล์มมาทำผลิตภัณฑ์เล่าให้เราฟังค่ะว่าตัวเองคิดค้นการทำผลิตภัณฑ์จากทางปาล์มมาแล้วกว่า 8 ปีค่ะจนคิดว่าสามารถนำทางปาล์มมาทำผลิตภัณฑ์ได้ก็ได้ชักชวนชาวบ้านที่จักสานเป็นมาช่วยกันออกแบบสานเป็นตะกร้าเป็นกระเป๋าเป็นที่ใส่แก้วกาแฟและที่คิดค้นออกมาล่าสุดก็จะเป็นถาดใส่ผลไม้หรือเอาไปใส่อะไรก็ได้แล้วแต่จะนำไปใช้ซึ่งตอนนี้ทางกลุ่มกำลังเร่งผลิตเพื่อที่จะได้นำออกจำหน่ายค่ะ
กระบี่บ้านเราจุดแข็งที่สุดก็คือทางปาล์มเราเยอะมาก ล้านกว่าไร่ แล้วก็ตอนนี้ที่ผมทำมาแล้วนะครับเขาหาว่าเราเนี่ยบ้าเพราะทางปาล์มที่ผมทำเนี่ยถ้าต้องแปรรูปนะครับ ทางปาล์มมีค่าถ้าเรานำมาแปรรูปทางละ200เพราะว่าทางปาล์มตอนนี้ ถ้าทางใหญ่ๆตัวผมก็ได้16ตอก พอ16ตอกแต่ตอนนี้ผมใช้แค่7ตอก พอ7ตอกตอนนี้สามารถขายได้70 บาทเพราะฉะนั้นแปรรูปแล้ว ตอกละ10 บาท ไม่คิดเรื่องทางในข้างในข้างนอกบางทีนะครับก้านของมันเราก็ทำได้หมด
คุณชัยยุทธทิพยุทธประธานกลุ่มยังบอกอีกว่าสำหรับก้านปาล์มหรือทางปาล์มที่ชาวบ้านเรียกหลายคนคิดไม่ถึงว่าจะนำมาเป็นผลิตภัณฑ์ได้เนื่องจากเป็นส่วนที่แข็งแต่ทางกลุ่มก็มีวิธีทำให้ทางปาล์มอ่อนนุ่มได้โดยหลังจากตัดทางปาล์มมาได้ผ่าออกมาเป็นเส้นๆจากนั้นนำไปนึ่งไว้2 ชั่วโมงก็จะได้ทางปาล์มที่อ่อนนุ่มจากนั้นนำมาตากให้แห้งเพื่อไม่ให้ขึ้นราก่อนที่จะนำไปจักสานได้ทุกอย่างค่ะ
กระบวนการผลิตก็เราไปเอาทางปาล์มที่เขาตัดตั้งไว้แล้วเพราะว่าปาล์มเนี่ยเวลาเขาตัดเอาลูกเขาต้องตัดเอาทางออกเขาตั้งเอาไว้แล้วเราก็ไปตัดเอามาแล้วก็มาผ่าเอาด้านหน้ามันแล้วก็เราก็มาทำเป็นเขาเรียกทำเป็นซี่ทำเป็นตอก แล้วผ่าทำเอาขนาดที่เราต้องการทำให้บางและหลังจากนั้นก็พาเราผ่าไปนึ่งเสร็จก็ จักสานได้เลย
ในส่วนของศูนย์การเรียนรู้การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากสานจากทางปาล์มตอนนี้ยังไม่มีผลิตออกจำหน่ายทั้งนี้จึงอยากจะให้หน่วยงานที่มีความรู้ในด้านการจักสานเข้ามาแนะนำให้ทางกลุ่มเพื่อพัฒนาต่อยอดให้เกิดความยั่งยืนต่อไปค่ะ ดวงคำปิ่นใดถ่ายภาพสุนิษาแสงระวี 5 อาสาเพื่อประชาชนรายงาน
มาต่อกันที่